วันนี้เราจะมารับประทานอาหารแบบดิบๆ กันหน่อย ดิบที่แปลว่าลึกนะ ไม่ใช่ดิบที่แปลว่าไม่สุกนะฮะ เมื่อกระผมและเจ้าคุณพ่อได้มีโอกาสขึ้นไปบนเมาน์เทน ไปขุดหา Giant Cricket หรือเรียกสั้นๆ ว่าจี้กุ่ง ปัจจุบัน Giant Cricket นั้นสนนราคาอยู่ที่ตัวละ 3 บาท เมื่อเจ้าคุณพ่อผู้เชี่ยวชาญด้านการขุดเจาะ ไม่ใช่การขุดเจาะหาน้ำมันหรือแร่ธาตุนะ แต่เป็นการขุดเจาะหาจี้กุ่ง ได้ทำการเซอร์เวย์หาขวยจี้กุ่งเมื่อวานนี้ แกบอกว่าที่สวนลำไยหล่ายเทิ่มสวนยางเรานั้นมีขวยจี้กุ่งหลายมาก ลักษณะของขวยจี้กุ่งดูง่ายๆ นะครับ นี่ครับ มันจะขุดขี้ดินปุ๊สุนบุ่นขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาเสียมม้างหน้าดินออกเลย เพื่อที่จะเซาะหาฮูมัน การขุดจี้กุ่งนั้นคือการคาร์ดิโออย่างหนึ่งที่จะช่วยเผาผลาญพลังงานเราได้ดีมาก พอขุดลงไปสักเจ้นแขนหนึ่งแล้ว เราก็จะปะตัวมันแล้วหยิบขึ้นมา เจ้าคุณพ่อบอกว่าถ้าปีกเลี่ยมมาบๆ แบบนี้ก็คือตัวแม่ เลี่ยมนี่ไม่ใช่แหลมนะ คือเลี่ยมหมายถึงแบบยังไงอะ เลี่ยมมาบๆ อะท่านผู้ชม ถ้าเป็นตัวผู้ปีกมันจะยับๆ นะครับ เพราะว่าตอนเมื่อคืนมันจะออกมาปากฮูแล้วก็ส่ายปีกงี้ๆ นะครับ มันเลยทำให้ปีกมันยับ เราสองคนพ่อลูกก็ทำการหาขุดเจาะแมงจี้กุ่งไปเรื่อยๆ นะครับ วันนี้กะว่าจะขุดแมงจี้กุ่งไปประมาณสัก 300 ตัว ถ้าได้หลายเดี๋ยวจะเอาไปแบ่งให้ FC แต่จริงๆ แล้วผลงานของเราวันนี้ก็ได้ไม่หลายนะครับ เพราะว่าฝนตกเพิ่งยั้งนะครับ น้ำฝนก็เลยซะเอาฮูเอาขวยจี้กุ่งออกไปหมด เลยไม่รู้ว่าขวยไหนมีจี้กุ่ง ขวยไหนไม่มีจี้กุ่ง โลเคชั่นที่เรามาขุดจี้กุ่งวันนี้ก็คือสวนลำไยของพี่สาวเราเองนะครับ หาขวยจี้กุ่งไปด้วย แล้วก็ทำการปิดกินหน่วยมะลำไยไปด้วย กินจน โอ้โห ลิ้นถองอะท่านผู้ชม จนแสบลิ้นเลยนะครับ เห็นราคาหมากลำไยปีนี้แล้ว โอ้โห เจ๊อยากตาย ขุดจี้กุ่งเสร็จแล้วย่างลงดอยมา หวังว่าจะมานั่งพักที่ห้าง ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะ ห้างนานี่แหละ ฝนก็ฮำหัวตวยก้นมาเลยครับ ผมกับเจ้าคุณพ่อก็ซุนฝนมาถึงบ้าน แมงจี้กุ่งของเราไม่ได้เด็ดขา คุณหญิงแม่เลยถอกใส่น้ำเพื่อให้มันดิกน้ำ ไม่ให้มันกระโดดหนี สรุปผลงานของการไปขุดเจาะหาจี้กุ่งวันนี้ได้มาประมาณ 20 ตัว คราวที่แล้วเราทำการต้มจี้กุ่งแล้วก็ทำซอส แต่ FC บอกว่าลองเอาไปจี่ดูสิ ถ้าจี่แล้วเอาไปทำซอสมันจะหอมนะ เจ้าคุณพ่อก็เลยทำการเสียบแมงจี้กุ่งใส่ไม้เสียบพริกแบบเปลี่ยนๆ วันนี้ผมก็ได้รับมอบหมายให้เฝ้าแมงจี้กุ่งจี่ของเราอีกตามเคย รอบนี้ผมจะไม่ลาสาเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะ ถ้าผมลาสาทำให้จี้กุ่งไหม้ ผมว่าผมต้องโดนสวดอีกสองซิงเกิลแน่นอน เมื่อเราจี่จี้กุ่งจนสุกได้ที่แล้ว เราก็เอามาลาบนะฮะ จี้กุ่งจี่นี่หอมมากครับท่านผู้ชม เจ้าคุณพ่อก็ทำการลาบนะครับ เพราะแกเป็นเซียนลาบอยู่แล้ว ลาบเอาจนแหลว ลาบเอาจนเหลียกเลยนะครับท่านผู้ชม